สวัสดีครับ นครโซล่าเซลล์ นี่มาดูนะครับที่ติดตั้งไว้ครับ เป็นปั๊ม submerse 1แรง750 วัตต์ 3 แผงครับผม มาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ สำหรับเกษตรกร อันนี้เป็นสายน้ำหยด นะครับ ยาวกว่า 1,000 เมตรนะครับ รอบสวน นะครับน้ำจะ ชุ่มตลอด น้ำชุ่มตลอด เป็นน้ำหยดครับผมนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับรอบสวน น้ำจะหยดตลอด เป็นสายน้ำหยด ต่อแยกนะครับจาก หัวปั๊มนะครับ นะครับน้ำจะออกตลอด ชุ่มตลอด ต่อแยกจากปั๊ม นี่น้ำยังออกนะครับออกที่ปลายท่อใหญ่ก็ออกนะครับ สามารถปรับได้นะครับ น้ำจะชุ่มรอบสวนเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำจะหยดออกตลอดเวลานะครับ ที่มีแดดนะครับ น้ำจะซึมออก ปลูกอะไรก็ไม่ต้องรดเลยนะครับ จะซึมออกทั้งวันนะครับ นี่ครับ จะชุ่ม ตลอด แต่ว่าแหล่งน้ำก็ต้องมีคุณภาพนะครับไม่มี สนิมหินปูนนะครับผม เพราะว่าเราสูบจาก บ่อบาดาลโดยตรงนะครับ ชุ่มตลอด นะครับเป็นแนวทางนะครับรอบสวนครับผม ไม่ต้องลดเลยนะครับ น้ำจะหยดตลอดนะครับ นี่ครับ มาถึงนี่นะครับไกลมาก นี่ครับ เป็นเทปนัดหยดเล็กๆนะครับ นี่ครับ แบ่งเป็นโซนนะครับ เปิดแบ่งเป็นโซน อันนี้ขนาด ยังเปิดท่อใหญ่นะครับท่อเมนออก ยังออกเติมบ่ออยู่นะครับ น้ำก็ยังหยด ครับต้นมะพร้าว ครับ นี่ครับซึมออก ครับ มันจะหยดตลอดนะครับ นี่ครับรอบสวนเลยนะครับ ยาวกว่า1,000 เมตรนะครับ หรือ1 กิโล ก็ได้นะครับ ครับจะชุ่มรอบสวนเลย มะพร้าวเต็มครับ ดูไว้นะครับเกษตรกรท่านใดนะครับ เป็นแนวทางครับผม สนใจติดต่อนครโซล่าเซลล์ครับผมติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ 0885153833 ครับผม สวัสดีครับ